เราลูกหลานถูกต้องกันเนาะ
โดย โดยเพราะว่าคันใช้มาเฮ็ดทางนี้มันเฮ็ดบ่ได้เพราะทางเข้าเฮือนลูกเฮือนหลานเนาะเขา
คำจริงสิมาเฮ็ดอยู่นี่นะมันก็กวมนี่กวมลูกกวมหลานเพิ่นว่าโอ้ยยาดอกเพิ่นว่าเขาก็ยาโอ้ยมันเรามันสิมั่งอยู่มันสิเกี่ยวกันหยังมัก
อ่า อ่า โดย
บางเทื่อแม่นอยู่โตโตอยู่พี่น่ะเฮือนโตผู้บัดลูกบัดพวกนี้มานี่เขาเคยสิตีอีกแล้วว่าไม่ตู้เฮ็ดใส่เขานี่
แม่น โดย
เออในนั้นได้
โดยโดยอันนี้มันมันมันถึกแล้วมันบ่มันบ่เกี่ยวหรอกสำหรับ
เออ เพราะว่าข่อยโอ้ย
ข่อยว่ามันบ่เกี่ยว
บ้า มันบ่แม่นแนวเลยข่อยว่า
เฮ็ดนี่
โดย
ลูกหลานสิไปไสมาไส
โดย
ข่อยโอ้
หมอมันมันมันไกลเติบอยู่มันมันพี่
ไกลได้
มันท่อน้ำมันอยู่พี่
ตะกี้นั่นข่อยก็มาสิพูดอีพี่บัด
นี่ โดย
ก็ข้อบักคิดว่ายันมา อันลูกหลาน
เฮาอยู่ทางข้างคุณอยู่เลย
แม่น
อันนี้มันก็อยู่ไกลอยู่ประมาณสามเมตรกว่าพู
ลูกหลานติ พี่ของเรา ผูก
สามสี่เมตรพู
ว่า
มันบ่ปานนั้นนะเฮ้ย
พี่แต่ข้านี่ก็ข่อยบ่ได้เฮ็ดแต่มันลื่นมาพี่เนาะ
โดย
คำข่อยเฮ็ดแบบลื่นกวมมาพี่นะ
อ่า
จังว่าหยังก็แม่น
แมนแมน
อันนี้พี่แต่ข้ามันตกน่ะจะเบิ่งนี่
โดย
มันตกมันกวมเดินข่อยมาเจ้ามาเบิ่งรถนี่
โดย มันก็นี่อยู่เนาะ
นี่
เออพอน้องในลูกพอน้องแน่ มันมันเสียงเขากล้องเลยพี่น้องได้ยินนำได้หั่นเนาะอ่า บ่แม่นหยังดอกเพิ่นสิดิกได้เฮ็ดดี อ่ะเราพี่น้องกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน ระหว่างในและก็ต่างประเทศนะพี่เนาะเอาพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิม ชาแนล คือเก่าคือเดิมมื้อนี้ก็ สิเดินทางขึ้นเซโปนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อคันบ่มีผู้ใดคันบ่มีผู้ใดไปนำก็สิไปผู้เดียวพี่น้องมื้อนี้ก็ อ่าเพราะว่าลุงอยู่ทางลุมพี่ลุงบ่มีงานอ่าเฮ็ดแล้วพี่น้องเนาะก็เลยว่าสิขึ้นไปทาง อ่าเซโปนขึ้นไป อ่าหาถ่ายคลิปทางเซโปนก่อนพี่น้องเนาะ อ่าเขาก็ต้องไปหาเขตใหม่ๆก่อนพี่น้องเนาะ อ่าอยู่ทางลุมพี่นี่อ่ามันบ่ค่อยมี งานถ่ายถ่ายของเก่าลำไปลำมาอยู่ พี่น้องก็เบื่อได้เนาะพี่น้องเนาะบางเทื่อก็ได้เนาะ ฮะจังไดก็ ฝากพี่น้องติดตามได้เด้อเนาะเมื่อวานมื้อ ก่อนนี่ก็เบาจันมาบุญสารวันเพิ่นขึ้นไปลุงก็ต้องเคยเพิ่นขึ้นไปเนาะมื้อนี้ก็ คันมีผู้ใดไปนำก็สิไปผู้เดียวพี่น้องเนาะ บ่ยาวว่าว่าบ่ยาวอยากไปนำอยู่บ่ซั่นว่าแต่ว่า ทุนทรัพย์ก็ บ่ค่อย อันว่า มีพี่น้องเอ้ยลุงก็คือกันนั่นแหละบ่มีคือกันแต่ว่า อ่าเฮ็ดได้พี่น้องเนาะเฮาขึ้นว่า อ่าเฮ็ดกุศลแหละก็สิ อ่าขอนำลูกนำเมียแล้วไปเนาะเฮ้ยเนาะ <laughs> เอ้พอดีสิออกไป อ่าซื้อกับข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยพาแม่น้องนี่นี่กับน้องนี่นี่ไปซื้อกับข้าว อ่ามาไว้ อยากไว้กินก่อนเพราะว่าขึ้นไปเที่ยวนี่ก็คือสิ อ่าไปหลายมื้อเติบอยู่คิดตั้งใจไว้นะพี่น้องว่าสิไปจัก อ่าหาหกมื้อพุ่นแหละ ไปหาเลาะถ่ายคลิปถ่าย ทำให้พี่น้องเมืองทางเซโปนพุ่น อ่า เพราะว่ามันอยู่พี่มันก็บ่มีเวียกเฮ็ดนะมันก็ต้องบุกต้องบืนนะ คันบ่บุกบ่บืนมันก็ คือพี่น้องฮู้หั่นแหละเนาะเฮาก็สิถ่ายแต่ เขตเก่าๆ โอ้ยเนาะยังไงไป นะขออนุญาตจับกล้องก่อนนะพี่เนาะ อ่า พูดอ่าตัว บ่าวเฮาขึ้นเฮือนง่วยอยู่ โอ้ยเนาะ โดยสบายดี
มาเป็นเลือดได้ ผมก็บอกสิออกหาช่องว่าเฮ้ยนี่
แกสิออกได้ดินี่
แล้วเจ้ามาโชว์แม่นี่บ่ให้ข่อยเฮ็ดถ่าบ่
แมน โดยโดยเฮ็ดท่าแน่
ที่ว่าสิ คั่วถ่าบัดห่วยบ่ได้ได้ว่า คั่วจักห้าโตข่อยกินบ่เบิดได้สามเบิดเบิดมื้อได้มื้อนี้
โดย เอาสบายดีพี่น้องเลยเด้อโดยเอาหยังอยู่บ่
สบายดี ฮะ
เอาหยังอยู่บ่ แนวบำรุงบำรุงกันนะเอาแบบ
เออเอาอยู่
เอาอยู่เนาะ
วิตามินซีแล้ว
วิตามินชงวิตามินซีเนาะ
แม่น
โดยโดย
เคยกินวิตามินซีเด้บำรุงเด้
พอดีเลยสิกลับมาเลยสิมากินข้าวอยู่นี่เด้อ
โดย
อ่าสิมากินนั่นว่า ต้ม บ่แม่นเจ้าเฮ็ดหยังได้กินน่ะ
ก้อยก้อย
ปิ้งก้อยบ่
แม่น
บังนาวเอาอยู่บ่
นามี
บังนาวมีแล้วเนาะ
แม่น
บังนาวมีแล้วผักบัวหัวหอมเด้
เออผักหอมยังบ่มี
ผักหอมเนาะผักหอมรวมเนาะ
แม่น
โดยโดยใบมะกอกอ่อนนั้นมีอยู่บ่
มี มีผักหอม
มี มีอยู่เนาะ
ผักมันมี
โดยโดย ถั่วฉะนั้นพี่น้องไว้มากับเนาะ
ผักธรรมชาติแหละ
โอเคโอเคใช่ไหมบ่าว
เขาเอาหลานน้อยไปนำเนาะ
เอาไปน้ำไปซื้อเครื่องเนี่ยไปซื้อของ
เออ
โดยโดยไหนๆมาเรื่องของน้ำของไหนน่ะมันเป็นยังไงอันนั้นน่ะ
เขาก็
โดยเบิ้งเดี๋ยวสิไปเบิ้งกันน้ำกันพี่น้องเอ้ย
ทั้ง
อันอันว่าเพิ่น มีปัญหากับเรื่องของน้ำนี่แหละเดี๋ยวนี้ ฮ่ายเนาะ
ว่า
ใส่ทางไหน
ถ้าข่อยนี่ข่อยว่า มันมันบ่ บ่แม่นดอกมันมันบ่ผิดข่อยเพราะว่ามันมันบ่ได้ลื่นไปเด้
โดยโดย
มันอยู่เลื่อนข่อยพี่เนาะ
โดย
แต่ว่าเขาหาฮ้อนที่ซื่อ
เอ่อมันเป็นย้อนหยังมันเป็นแบบใดอันนั้นน่ะ
เพิ่นว่าอย่ามันชึมไปของเพิ่น
ซึมในใด ฮะ
นี่จะเบิ่งเอาของเพิ่นอยู่พังพุ่น เพราะว่าเฮ็ดข่อยก็บ่ได้เฮ็ดลื่นเลยพี่
อันว่าเรื่องหยังเรื่องเรื่องเรื่องหยังบ่าวเรื่องหยังเรื่องอัน
เพิ่นว่าย่านย่านว่า บิดนี่มันย่านว่ามันชึมไปห้องเพิ่น
อันนี้บ่อันนี้บ่
แม่น
อันมาทอช่วมเฮาเอาลงนี่บ่
แม่น
อย่ามันซึมไปใส่หยังนะ
ชึชึมไปใส่อันนั้นน้ำไหลเพิ่นเนี่ยแล้วใส่น้ำ
ใช้หางเพิ่นอยู่ใช้น่ะ
ของเพิ่นของเพิ่นอยู่พี่อยู่ภาคพี่ พี่ จะเบิ่งเอา ข่อยว่ามันเกี่ยวกันหม้องไหน้
โอ ยมันบ่เกี่ยวกันดอกมันบ่เกี่ยวกัน
เออ
บ่ได้ใกล้กันหลังคาอย่างหยังกระตกทั้งฝั่งเจ้าอยู่
ข่อยว่า ข่อยว่านั่นนี่ก็เว้าบ่ว่านั่นนี่ก็บ่มีเขาเว้าก็อยากเขาก็เว้า
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวบ่บ่ต้องให้เพิ่นคิดหยังหลายดอกนั่นน่ะ นะ
ข่อยว่าโอ้ตาย
มันบ่เกี่ยวกันมันบ่เกี่ยวกัน อ่า
เฮ็ดอยู่เฮือนเฮือนเฮือนกูนี่แหละว่ะเออขับเลยเนาะ
ฮะ
เออแม่นแล้วหมดวันนี้เพิ่นจะไปหามาเฮ็ด เหาะมันบ่วิดหวังเล่าน้อยนี่
ยังไงข่อยไปเฮ็ดอยู่บางอันหอมๆหั่นมันคือบ่ได้
ให้เฮ็ดอยู่ไส
เฮ็ดมากระโมด
หอมบางภาคไหลข่อยนี่ไปนี่
ไปพันนั้นพันนั้นนะ
เออบ่แม่นว่าช่วงนั้นเด้ช่วงนั้นก็จะว่าเป็นเลินเลินนำกันเลินรวมเลยเลินมูลลูกหลาน
โดยโดยโดยเดิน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 มา พ่อเฒ่าแม่เฒ่าที่ไม่ให้ตะกี้พุ่น
แม่นจะว่าแม่ตู้นั่นเราว่าแม่นให้ลูกให้หลานอยู่นำกัน
โดยไว้เฮ็ดเหล้าเฮ็ดแค่
แม่น
สุดว่าเขามีเงินมีทองแล้วไว้เฮ็ดเหล้าเนาะ
แม่น
ใช้ไปเบิ่งดู
นี่
มันมันมันบ่มีปัญหาดอกมันไกลอยู่
อันนี้ ข่อยว่าอันนี้ข่อยแต่ว่า ทำคือลูกหลาน เนาะผ้าถุงนี่แม่นกระทบพี่เลยเนาะ นี่คือคือคือลูกหลานเนาะอันเขาอีง่านี่
โดย
เขาจะมาเฮ็ดอยู่นี่เฮ็ดอยู่แถวนี้เขาขุดนี่ก็ข่อยก็สิว่าหยัง
โดย โดย
แม่นบ่
แม่น
เออเลินอยู่เขาเฮ็ดอยู่เลินเขาเด้เพราะว่าไรข่อยก็อยู่นี่เนาะนี่
โดย โดย
อันนี้ เขาก็เว้าข่อยเว้าให้ข่อย ว่า
มันพอดีกินบ่แซ่บนอนบ่หลับนี่
โอ้ยเฮ็ดมันเว้านั่นลูกลูกหลานนั่นเขาเขาเครียดเขาเขาสั่งอะไรก็แม่น เขาเฮ็ดหยังข่อยก็บ่ได้เฮ็ดหยังให้เขาเนาะ นี่
อันนี้อันนี้เนี่ยเพิ่นจะให้มาเฮ็ดทั้งพี่ซะบ่หรือว่าจังได
นี่นี่จะมาเบิ่งนี่ลักข่อยนี่
โดย อ่าๆ
นี่
เออแล้วเพิ่นสิให้เฮ็ดอยู่นี้
จะเบิ่งนี่ ตะกี้นั่นตะกี้นั่นเล่าเล่าข่อยอันนี้นะ
โดยโดย
เล่าข่อย
โดย
วันนี้กระท่อมเขาตะกี้อยู่นี่
กระท่อมกระกระท่อมกระท่อมกระท่อมเข้า
กระท่อมใส่ใส่เขาน่ะตะกี้อยู่นี่
โดยโดย
เออตะกี้น่ะห้องเขาตะกี้น่ะบัดนี้
อ่า
บัดนี้นั่นอยู่มาเลยก็เอื้อย เขาไปหาเงินแต่ถูกจับถูกผูก
โดย
และขายให้เขานี่ก็ขายสามพัน
ขายสามพันบาท
ขายสามพันบาทไปไทยเอาเอื้อย
โดยโดย
สามพันเงินเฮานี่แล้ว
สามพันกีบนี่บ่
โอ้ย มันบ่แม่น
<laughs> สามพันเงินบาทเลยที่จะ
สามพันเงินบาท
เออ
เขาก็นี่อ่าใหญ่แล้วจน หัวจนงอกเลย
<laughs>
ก็ช่วงบางนึงนี้
เออเออเออแล้วเลื่อนนั่นเลื่อนก็ขายเพิ่นเลยบ่หรือว่าไหนๆเลื่อนบ่ได้ขายที่
ก็บ่ได้ว่าเรื่องขายนะ
โดยโดย
เรียนกับเรามันเฮาพุกอยู่นี่เด้
โดยโดย
เออก็อยู่นำกันเนาะลูกหลานถูกต้องกันเนาะ
โดย โดยเพราะว่าคันใช้มาเฮ็ดทางนี้มันเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าทางเข้าเฮือนลูกเฮือนหลานเด้เนาะเขาก็เออ
คำจริงสิมาเฮ็ดอยู่นี่นะมันก็กวมนี่กวมลูกกวมหลานเพิ่นว่าโอ้ยยาดอกเพิ่นว่าบอกกันยาโอ้ยเราสิมั่งอยู่มันสิเกี่ยวกันหยังมัก
อ่า อ่า โดย
ถ้าเทื่อแม่นอยู่โตโตอยู่พี่เนาะเฮือนโตผู้บัดลูกบัดพวกนี้มานี่เขาเคยสิตีอีกแล้วว่าไม่ตู้เฮ็ดใส่เขานี่
แม่น โดย
เออในนั้นได้
โดยโดยอันนี้มันมันมันถึกแล้วมันบ่มันบ่เกี่ยวหรอกสำหรับข้อยว่ามันบ่เกี่ยว
เออ เพราะว่าข่อยโอ้ย บ้า มันบ่แม่นแนวเลยข่อยว่า
เฮ็ดนี่
โดย
ลูกหลานสิไปไสมาไส
โดย
ข่อยโอ้ย
หมอมันมันมันไกลเติบอยู่มันมันพี่มันท่อน้ำมันอยู่พี่
ไปแล้ว ตะกี้นั่นข่อยก็บัดสิพุดอีพี่บัด
นี่ โดย
ก็ข้อบักคิดว่ายันมา อันลูกหลาน
เฮาอยู่ทางข้างคุณอยู่เลย
แม่น
อันนี้มันก็อยู่ไกลอยู่ประมาณสามเมตรกว่าพู
ลูกหลานติ พี่ของเรา ผูก
สามสี่เมตรพู
ว่า
มันบ่ปานนั้นนะเฮ้ย
แต่พี่พี่แต่ข้านี่ก็ข่อยบ่ได้เฮ็ดน่ะมันลื่นมาพี่เนาะ
โดย
ทำข่อยเฮ็ดแบบลื่นกวมมาพี่นะเออจังว่าหยังก็แม่น
อ่า แม่นแม่น
อันนี้พี่แต่ข้ามันตกน่ะจะเบิ่งนี่
โดย
มันตกมันกวมเดินข่อยมาเจ้ามาเบิ่งรถนี่
โดย มันก็นี่อยู่เนาะ
นี่พี่
ตกนี่มันก็ไหลมาที่
แต่เพิ่งโห
อ่า
ไล่ถุยมันก็ไล่เขาออกทาง
ไหลไปใส่กระยายนะตัวนั้นน่ะบ่เกี่ยวนะตัวนั้นน่ะ
อ้าว ว่าค่อยเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาอันผู้บ้านมาเบิ่งเพิ่นว่า
ไม่ได้ เอามาก็เอามาแล้วสิเป็นหยังเอามาโลดเฮาก็ฟังว่าเพิ่นสิเว้าในใด
เออก็ เอามา เฮาเฮาสิ
เออ
เฮาสิพังเฮาสิเบิ่งน้ำหรอกว่ะ
อ่า
นี่ลักแลนมัน
มันบ่เกี่ยวดอก
ลักแลนนี่
อ่า
นี่นะลักแลนมันมีลักลินอยู่อยู่นี่ตะกี้นี่
โดยมันบ่เกี่ยวนะเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดข้างทางฝั่งนี้มันเกี่ยวหยังนั่นน่ะมันบ่เกี่ยวกันเนาะ
นี่ ตะกี้นั้น ข่อยขุดนั่นขุดอยู่นี่น่ะมันเจิดมาเฮาที่บ่
โดย
มันเจิดมาพี่เขาว่าโอ้ ขุดยับมาเฮาทางมันบ่แม่นจังซั่นไดมันเจิดนี่
โดย
ลักอยู่นี่ข่อยไปตามชื่อ
อ่า
จะเบิ่ง มันกว้างอีกค่ำนี่
เอามาโลดคันเพิ่นแบบว่าเพิ่นบ่พอใจว่าเรื่องว่าเฮ็ดเฮาเฮ็ดห้องน้ำใกล้นี่เพิ่นนั่น มันบ่เกี่ยวกันบ่มันบ่เกี่ยวกันเนาะ
คือว่าน้ำในนี่ก็บ่แม่นว่าข่อยสิเอาบ่ไม่โดดนี่ข่อยก็ไปซื้อของมาข่อยก็ขุดคุมพังต่อออกไปคือหมู่นี่แหล้วเนาะ
โดย โดย อ่า
บัดหมู่เด้มันก็ยังเฮ็ด
โดย
ออกไปทาง
คันบ่ให้เฮาเฮ็ดอยู่นี่เฮาเฮ็ดอยู่ไสเดินเฮามีส่ำนี้นึง
เฮ็ดอยู่ไสเดินข่อยอยู่นี่เนาะ
เดินเฮามีส่ำนี้นึงมันบ่ได้ดวงหลายๆเนาะคันชุดว่าเอาไว้ภายภาคหน้าไปมีลูกมีเมียแล้ว
น้ำใจข่อยนะ น้ำใจข่อยนั้น
เฮาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานใหม่ได้ซะ
ให้ข่อยมาเฮ็ดอยู่นี่แล้วก็ให้ข่อยเข้าขี่อยู่ในผู้
อืมมาเฮ็ดอยู่พี่
มันก็ บ่มันก็บ่
เฮ็ดอยู่ไสก็
ยับมาพี่
มันบ่เกี่ยวคันชุดมาเอาสมมุติว่าเฮาเฮ็ดเฮือนใหม่ได้เป็นตู้เฮ็ดเฮือนใหม่แล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดทางนี้เฮ็ดเฮือนผัวเฮา
เออ เออ แม่น
แล้ว
เพื่อเฮาออกเข้าห้องน้ำห้องในมันจะง่ายแม่นบ่ล่ะ
ข่อยก็เพราะว่า
สิบ่ให้เฮามีอนาคตวางไว้ได้บ่มันเดินเฮามีส่ำนี้นึง
แม่น
มันก็ต้องอันนี้แหละตามนั่นแหละก็คือซำนี้แหละมันงามแล้วมันบ่ได้ว่าทุเว้าเข้าข้างเพิ่นผู้นี้ดอกมัน มันซึมมันก็บ่ได้ว่าสิซึมไปปานนั้นดอกมันบ่ได้เกี่ยวดอกไผเป็นคนเว้าคือว่านี่แท้
แม่น แนวว่าผิดกับเอ้ยกับน้องข่อยก็ฮู้จักอยู่เนาะแนวว่ามันนั่นข่อยไปเฮ็ดนั่น
โดย
แต่ทางหันก็ยังยับเข้ามาไกลบ่ไกลบาดนี่มันกว้างทางหมู่
อืม
มันมันบ่นี่ดอกบ่มันนี่ดอก
โอ้ยว่าเขา
คันถือคันชากันซำนี้มันก็อยู่นำกันบ่ได้แหละ
เขาจะว่าว่าพอดีเขาอย่าว่าพอดีให้นะ อายกัน
เอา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 ผู้บ้านมาเบิ่งเพิ่นก็สิเว้าหยังเฮาได้เฮาอยู่เดินเฮาเพิ่นสิไปติไปเตื้องเฮาหยังไดน่ะ
อยู่เดินเฮาเนาะ มันสิเป็นแนวเว้าได้นะบ่แม่นแนว
อ่า
ครับข่อยเฮ็ดเอากวบออกพุ่นนั่นเออแม่น
ไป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 เอาไปนี่ไปหาครัวกบปิ้งกบไว้ท่าผู้
แต่ว่าโอ้ แม่น
อ่าแนวมันสิได้กินอิ่มท้องแซ่บปากนี่ ก่อนสิเหยียบรถขึ้นเซโปนนี่
แต่มันนั่นอยู่ บอกลูกบอกหลานหากบก็มาสู่กินว่าคำแนวมันสิแช่มันท้องมันปาก มีเรียกว่า
เฮ้ ย
เออมันมีแหละก็ดีแหละเนาะความกันนะ
เนาะ โดย เดินมันบ่ได้กว้างปานใดสมมุติว่าเฮาเฮาตั้งเฮือนใหม่เนาะตั้งเฮือนใหม่ก็สิให้เฮาเฮ็ดได้ใส่ทางนี้ก็ให้มันเป็นหน้าบ้านแหน่จักหน่อยหนึงหั่นทางนั้นก็
เออเนาะ
เลินบ่ฮอดสักสิบกว่าเมตรซ้ำ
เพราะว่าไล่เพราะว่ามีพอมือหูมือตาน้ำบ้านน้ำเมืองหมู่ก็พอได้ขี่ได้ยัง
อ่า อ่า
เออ
เอาเพิ่นว่าสิมาเฮ็ดตั้งหม้องนี้กับลูกหลานเด้เฮือนข้างๆเด้เขาสิเข้าทางไหนน่ะมันบ่มีทางเข้า
แม่น ลักดินนั่นน่ะเหลียวเข้าใจหู
อ่า มันมีทางเข้าก็เข้าบ่ได้ก็เพราะฉะนั้นก็มีแต่ว่าคอยเว้ากันนั่นแหละ
เอาทูดไปอีกพวกนี้คือห้ามว่าว่าบ่ได้ได้เนาะบัดทำบัดมีอย่างกับ
อ่า
ปุ๊บเครื่องหกเครื่องคายให้นั่งค่าเนี่ย แถวนี้ก็เจ้ามาก็แล่นชื่อ
<laughs>
เอาน้ำมันชื่อเมืองน้ำมันแหวกคนมา
โดย แม่นบ่บ่มีแต่คอยเว้ากันบอกว่ามันบ่ซึมไปว่านั่นดอกบ่ซึมไปนั่นดอกเฮาก็
นะ ค่อยๆแล้วค่อยค่อยบ่ได้เว้าหยังเลย
อ่า
เพิ่นมาเพิ่นว่าเว้าว่าโอ้ย ก็อย่ามันซึมไปของเพิ่นเอาข่อยก็บ่ฮู้เด้ ถ้าพื้นข่อยก็จิกลวดอยู่
อ่า
เพิ่นขึ้นไปเองเพิ่นนะ
ทางพื้นเฮาก็อันนี้อยู่เฮาก็เฮ็ดแต่ซึมแต่อันน้ำอาบเท่านั้น
แม่น
มีแต่คอยเว้ากันนะมันมันแนวใดมันถึงมันต้องกันก็คอยเว้ากันมันมันไกลอยู่สองเมตรสามเมตรพู้บ่ซึมไปนั่นดอกท่อขี้เฮาก็อันว่า เฮาก็จิกไว้ได้เด้ทางลุ่มมันน่ะ
ก็ถึง คืออยู่เฮือนง่ายข่อยน่ะพอดีสามบ่ น้ำก๊อกเราก็อยู่รุม
มีแต่
ก็เฮ็ดสิเว้าหยังเขาเขาเฮ็ดอยู่เดินเขา
มี มี มีแต่มีแต่เว้าคอยเว้ากันเพราะว่ามันมันมันเฮาได้เฮ็ดแหละเฮาสิให้เฮาหยังเอาพ่อบ้านมาเว้ากับเพิ่นก็สิเว้าหยังได้เพราะเฮาเฮ็ดอยู่ของเฮา
เว้าบ่ได้นะ
เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดนี่นั่นก็มีแต่คอยเว้ากันนั่นแหละนี่แหละมันถึงมันต้องกัน คอยเว้าเอา โอ้ย ไปโอเคฉันก็ไปตลาดก่อนโดยโดยเอาสบายดีเด้อ ไปพี่น้องเอ้ยอันว่า อ่า ลุงสิพาแม่น้องนี่นี่ไปอันว่า ตลาดพี่น้องมื้อนี้ก็ได้อ่ามาพ่อบ่ลีแหละเมื่อคืนนี่เพิ่นโทรไปปรึกษา ว่าเรื่องห้องน้ำห้องในนี่แหละว่ามัน อ่าข้างเฮือนเพิ่นเว้ากันว่ามัน ใกล้ อ่า ท่อน้ำแล้วโพดก็เลยไปเบิ่งแล้วมันก็ถามว่าใกล้บ่มันก็บ่ได้ใกล้ปานใดไกลบ่มันก็บ่ไกล แต่ว่าให้คอยเว้ากันมันได้เฮ็ดได้ทำได้มันเฮ็ดได้มันมัน มันพอดีผิดกันซื่อๆแหละ คันว่าถึงว่าเฮาสิ เอาพ่อบ้านมาแต่แสงมาเว้ากันเนาะเฮ้ยเนาะ เว้ายากพี่น้องเอ้ยคนเฮือนใกล้กันนี่โอ้ย
บายดี
โดยเอายังบ่ทันได้สบายดีเลยเนาะเอาทุจ้าพี่น้องกันลูกละ โดยโอ้ยเนาะมือยาวแท้เด้ อ่าไปตายจกกันว่าลักเงินพอเก่งแท้เด้
ใส่กระเป๋าบ่
โดย อ้ายจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมมันบ่นั่นดอก
ฮะ
นี่นะ
เป็นเป็นแนวใดเฮ้ย
ห้องน้ำมันก็ใกล้คือกัน เห็นบ่ห้องน้ำเขาฝั่งทางนั้น
โดย โดย
อืม กับกอบเพิ่นใกล้กันกับคนเฮามันมันบ่นั่นกันบ่นั่นดอก
อืม แบบว่าเพิ่น เพิ่นได้ยินคนอื่นเว้าหั้นนะแบบว่าได้ยินคนอื่นเว้าได้เก็บมานอนบ่หลับบัดนี้
อืม
ว่าอันผู้ใกล้เฮือนน่ะบัดมาเว้าให้บ่ลีบัดนี้
อืม
บ่ลีเมื่อวานก็ต้มกบแล้วเด้อก็กินก็บ่ลงแล้วว่ะ แม่นหยังดอกมันแบบมันอุกใจเลย
คือแบบว่าอะไรมันมันใกล้แต่มันสิซึมลงน้ำก๊อกซั่นบ่
เออเพิ่นว่ามันใกล้เด้อ
ซึมได้มันเป็นหยังบัดนี้ น้ำเฮาใช้อยู่แม่นบ่
มันเนี่ยมัน เพราะว่าเนาะหนึ่งมาอันว่า ก๊อกนี่เนาะเนาะ อ่าว่าดื่มน้ำบาดาลนี่เพิ่นก็ต้องใส่ท่อกันเจือนลงไปอยู่แล้วเนาะ
แม่
เพื่อมันสิซึมลงไปท่อกันเจือนบิดนั่นป้าโตจะว่าบ่ซั่นน่ะ เพิ่นยันมันเหม็นเพิ่นว่าน่ะยันเหม็นขี้เหม็นหยังนี่ว่าขอโทษนำพี่น้องเอ้ย บ่คันว่ามันเป็นแล้วเฮาจังเว้าน่ะคือเนาะ คันว่าบ่นั่นก็ย้ายใหม่ก็ช่วยกูบ่ไหวแล้ว
อืม
อ่าอ่าช่วยกันออกแล้วช่วยเจาะให้กูใหม่แหน่แม่นบ่ล่ะนะ
อืม
อ่าเจาะได้มันก็เท่าไหร่ สี่ห้าพัน บาทเนาะ เนาะถึงนะ สี่
แต่นี่เขาว่ามันบ่ได้เห็นยังบัดนี้นะคะว่าแบบว่าให้ให้ย้าย
เพิ่นสิ เพิ่นจะให้ย้ายเพิ่นซั่นว่า
โอ้ยมันเป็นไปบ่ได้เนาะ
โอ
มัน้แบบว่ามันเป็นเงินของเขา
ยเว้าหยังมันเว้าบ่แน่มันบ่แม่นมันก็บ่มีไผพร้อมได้เฮ้ย
<laughs> ไม่พร้อมนะ
เออ ให้เอาพ่อบ้านมาเว้าผมว่าโอ้ยเว้า
ว่าก็เอามาแล้วแล้ว
เว้าหยังก็เอามาโลดนะว่าเอามาโลดห้าหกพ่อบ้านเอามาเบิดเด้อว่ะ เอามาเบิดโลดว่ะ มันบ่แม่นหยังดอกแบบว่ามัน อ่าเฮาเอามามัน
ทางเพิ่นว่าว่าเพิ่นไปบอกเพิ่นเพิ่นกับพังเพิ่นเพิ่นบ่อยากมาซำนะ
โดย อ่าเพิ่นชดบ่อยากชนนำนะเพราะว่าหยังเพราะว่ามันมัน มัน ทุกอย่างแล้วเฮ็ดอยู่ของเราเบิดเลยเนาะหลังคงหลังคาแล้วก็บ่ได้ให้ไปตกไปทางเฮือนเพิ่นนะแม่
อืม
อ่า โอ้ยเนาะจักสิว่าแนวใดลุงก็ได้ อ่ะเนาะพี่เนาะมื้อนี้ก็ พาทางนี่น้องนี่นี่กับอันว่าแม่น้องนี่นี่ออกไปซื้อ ข้าวของอ่ากับข้าวกับน้ำมาไว้ตู้ก่อนพี่น้องเอ้ยไอ้ว่า ลุงสิเดินทางขึ้นเซโปนก่อนพี่น้อง พอลุงก็สิขึ้นไป พุ่นแหละไปถ่ายไปทำให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะคันบ่มีไผไปนำก็สิไปเดียวเลย บ่อยู่มันไปอยู่ไปมันก็อยู่ไปซื่อๆเมื่อวานนี่ พี่น้องก็คือสิแปลกใจเลยเนาะว่าบ่เห็นลุงเหิมลงคลิป มันบ่มีทางไปทางไปก็นอนอยู่ซื่อเมื่อวานพี่น้องบ่มีทางไปอีหลีลุงคิดยังบ่ออกบ่เข้าเลยแบบว่าคิดไปว่าเฮาสิไปถ่ายไผหาสักไหนอีหยังสินะแบบคนติดต่อมาเรื่องอ่า อ่าช่วยเหลือหยังก็บ่มีนะก็เลยบ่ได้ไปเมื่อวานนี่บ่ไปเลยบ่ได้ไปไสเลยเมื่อวานนี่ นอนอยู่ซื่อๆ แม่น้องนี่นี่อยู่อ่าเฮือนกับเพิ่นก็เลยไป นาพ่อตู้กับแม่น้องเปลวบ่
แม่
เออเพิ่นก็ไปนาเมื่อวานนี่ลุงบ่ได้ไปไสลุงก็อยู่เฮือน สารภาพเลยเมื่อวานนี่บ่ได้ไปไสตั้งใจ ไว้ว่าสิไปพุ่นแหละไปทางกันว่า อ่า โอ้บ้านนุ่นสัตว์นุ่นเสินเพิ่นว่าไปก็จักสิไปหาไผอันนั้นก็ได้ทางน้องตองน้องแต่เพิ่นก็ อ่า มีอยู่มีกินเมื่อแหละ สิไปหาไผเฮากับ บ่ฮู้จักทางสิไปก็เลยเอ้าขอถือว่า อ่าหยุดเสาร์อาทิตย์ก็แล้วกันว่ะ
อยู่เสาร์อาทิตย์
อ้าวคันเฮาเฮ็ดเวียกเฮาก็หยุดเสาร์อาทิตย์นะว่าสมมุติว่านะ
อืม
อ่า โอ้ยสาวเราสิไปทางไหนเด้นี่น่ะเราไปหน้าใช่ปะเดี๋ยวมาก่อนเด้อ
มาเอ็ดมาเด้อ
เออไปหน้าใช่ล่ะ อ๋อก็นึกว่าผูนึกว่าไปเล่นปุ่มเล่นแปนว่าสิไปไปน้ำกันว่า
งัวเด้อหมาน้อยเด้อ
โอ้ยเนาะสันหาแต่แนวเป็น เอ้าบ่จันแสดงก็ขี่วนไปวนมาอยู่เมียงได้บ่จันเด้
พารถเขาไว้
โดย อืม
เราจะ
เป็น
เราสีลงไป
เพิ่นมาแต่อ่า นี่ พาพาเมียไปซื้อของกับข้าวก่อน บ่จันพี่น้องเอ้ย ผมกำลังสิลงไปเฮือนอ่าประตูไปตู้มั้งเนาะ
แม่
โดยน้องสาวเรามาเตฝั่งไทย น้องสาวอ่า อย่างแม่น้องเชอ เราท้องมาจากฝั่งไทยพุ่นมาสิมาคลอดลูกอยู่บ้านเห็นปะ อยู่ก่อน
แล้วท้องอยู่พี่ช่วงสงกรานต์
นะ อ๋อเราท้องในช่วงสงกรานต์บ่
แม่น้องท้อง
ลงไปแล้ว
ลงไป
จักเดือนน่าจะน้องเพิ่น
แปดเลย
แปดเดือนใกล้สิคลอดได้เนาะ
หมอ หมอสิออกเลย
โอ้ เด็กน้อยกลับหัวเลยได้เนาะแปดเดือนเลยเนาะ
กลับแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวรอหาทางออก
เนาะ อยู่ไปก็อึดอัดชิวะเลยเนาะ ออกมาข้างนอกโลกกว้างมันแห้งอึดอัดกว่า จักจังว่าจะได้เราชิวาอีกแหละ เออก็ตามแต่ดอกเนาะพี่เนาะอันว่า ขึ้นไปเที่ยวนี่ก็สิขออนุญาตอัน สิไปหลายมื้อเติบได้พี่น้องก็ตั้งใจว่าสิไปหลายมื้อเที่ยวนี้ว่า อันเป็นไปได้ก็อยู่สิอยู่จักอาทิตย์พุ่นแหละวะ ซื้อกับข้าวกับน้ำมาให้แม่น้องนี่นี่เพิ่นในตู้ใน เอ่อเรือนในซานก่อน นมแผ่นพงแผ่นเพิด
เปิดยังอยู่มันเปิด
ยังหลายอยู่บ่
แล้ววันนั้นนี่บ่ค่อยได้ใส่ได้ใส่แต่
อืม
ใจนอน
โอ้ยฉันไม่หน้าใสแท้นี่บ่หน้ากินยังคือใสแท้นี่บ่ ฮะ มาหอมได้หอมได้หอมได้ หอมกันได้ หอมกันได้
โอ้โอ้เจ้าขับรถอยู่ก็วางในถังอนุนะ
โอ้ยขับรถกระไตไปคือกระปูนี่ เนาะลูกละ ทางแดงนี่ เนาะลูกเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยามฝนก็ไปแบบนึงบ่ยามแล้งก็กลุ่มกลุ่มบ่
โอ้ย ฝั่งนี้เราเห็นอะไรอีกอะ
เด็กหนึ่งเลยเด็กสิบเอ็ดเลยสองคนเลย
อันไหน
นี่แล้ว
พอลูกนี่บ่ บ่เลขสิบเอ็ดเลยบ่ลูก
เด็กสิบเอ็ดเลย
บ่ อืม <laughs> ผมได้นั่งก็อยากนั่งตรงนี้ได้พี่น้องเอ้ยนั่งก็ได้แต่ขับรถน้ำพออยากเฮี้ยนขับรถเลยได้ซ้ำนี่ก็ได้
ยากแล้ว
ญาติเลย โอ้ ก็สิไป อ่าสุดละเลาะไป อ่าขึ้นไปเที่ยวนี่บางเทื่อบ่แน่เลยพี่น้องลุงอาจสิอันว่า พุ่นแหละ ขึ้นไปทางภูทางเขาพุ่นแหละว่ะ
ระวังนะฝนตกดินนะ
อ่ะบ่จอดรถไว้ทางทางนี้ก็เอามอไซค์ขึ้นไป
อื
อ่า
เห็นอายุคำว่ารถไปแล้วโอ้ยฝนตกฝนดินเนี่ย
จ้าง เอ่อพอน้องเรียไปส่งอยู่ภูเขาอยู่ทางขึ้นไปซื้อหมูผู้
แม่นทางหมู่
เอาจะไปอัปเดตหมูกับโอ้ยไปเท่าไรกับพ่อแล้วจะเทื่อไปเที่ยวนี้คันบ่พ่อกับสิพ่อกับหมูกับ อ่า อากาศไปหลอกพี่น้องไอ้บาทนี้ บ่รู้ว่ายังยังอยู่บุหาจะว่าเราขายอันว่าโมเมน จะว่าเราอันว่าขางานแต่งลูกสาวอีหลาเลียบ่ได้บ่จัก
ยังอยู่หรอ
<laughs> โดย เนาะ
รถมันมาก่อนได้เลย
พี่น้องเอ้ย รถไฟพอลงปลายบ่
อืมนะมาได้ไปใส่ มาได้ใส่
เอามาเตะ อ่าหน้าประตูบ่ยะ
จังหวะ
เราขี่มาทางนี้เด้แม่นบ่ล่ะ
โค้งพุ่น
โอ้ยทุลักทุเลเลยเอาโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละนะพี่เนาะพอดีลุงก็ อ่าพาลูกๆมีเมีย ไป ซื้อ ข้าวของเครื่องใช้มาติดเฮือนติดซ่านไว้เพราะว่ายันว่าเจ้าของขึ้นไป เซโปนหลายมื้อยันเพิ่นบ่มีแนวอยากแนวกินนี่แค่แน่ ในตู้ยงตู้เย็นแล้วก็ มีแนวกินแล้วก็เป็นห่วงอ่าหายเป็นห่วงไปหลายเติบ ฮะเนาะจังได๋ก็ฝากพี่น้องติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ยันขึ้นผู้เดียวสำหรับลุงมาหมดเที่ยวนี้ก็ได้ เพราะว่าทาง อ่า ทีมงานเพิ่นว่า อ่าบ่แม่นมื้ออื่นก็บ่ฮื้อนะบ่บุญบ่บ่บุญวันป่าบ่ตูนแล้วก็บ่ยาว ชาแนล
แต่ไม่ได้เจ้าขึ้นก่อนบอก
อ่าเอ้าเพิ่นบ่บุญเพิ่นมีงานเด้
อืม
มีงานมอบเงินมอบทองให้เรื่องอ่าเฮือนนี่ล่ะสมโอ
อืม
เฮาบ่มีเฮาก็สิอยู่เฮ็ดหยังเนาะ อยู่ไปบ่มีหม้องทาย
ก่อนบ่
โดยอ่าโอเคโอเคพี่น้องเนาะสำหรับสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้อง อ่ากราบขอบคุณขอบคุณขอบมุกขอบใจพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจเข้ามาเบิ่งมาชม เข้ามาอ่าติดตามเนาะพี่เนาะจังไดก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนโรคภัยไข้เจ็บอย่าเบียดอย่าเบียน ลำลำรวยๆเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีก็คือกันเนาะอ้ายเพิ่นเมื่อวานนี่ก็เพิ่นก็ฝากเงินมาให้ สองพัน บาทพี่น้องเอ้ย อ่าก็สิเติมน้ำมูกน้ำมันนี่แหละขึ้นไปเมืองเซโปนหาพี่หาน้องโดยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อขอให้ร่ำให้รวย อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกๆอย่างที่อ้ายเฮ็ดให้ทำ ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนเนาะขอให้
ใส่มาใส่กาย
ตลอดปลอดภัย
แม่น
โดยไปแล้วสำหรับคลิปนี้ สบายดีเด้อทูจ้าอยู่ลูกละทูจ้าก่อน
สบายดีลูก จ้าก่อน
โดย
สบายดี